สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูปฏิกิริยาชาวต่างชาติกันนะครับ เมื่อทราบว่าประเทศไทยไม่ได้ติดกับดักหนี้ของประเทศจีน และเราไปดูกันนะครับว่าเพื่อนบ้านของเรานั้นติดกับดักประเทศจีนกันหนักหนากันแค่ไหน แล้วทำไมประเทศเหล่านั้นจึงติดกับดักประเทศจีน ซึ่งวันนี้นะครับผมจะได้มีข้อมูลเจาะลึกในแต่ละประเทศให้ท่านได้รับฟังกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมคงต้องเริ่มต้นจากนโยบายที่เรียกว่า One Belt One Road หรือที่ว่า หนึ่ง เข็มขัด หนึ่ง เส้นทางนะครับ ซึ่งเป็นโครงการยุทธศาสตร์ในการพัฒนาเศรษฐกิจประเทศจีนระยะยาว โดยการเข้าไปพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานโดยการให้เงินกู้และการพัฒนาเชิงเทคนิคให้กับประเทศต่างๆนะครับ ผ่านองค์กรระหว่างประเทศเกือบ เจ็ดสิบ แห่ง ถือเป็นศูนย์กลางนโยบายของประเทศจีนของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับ ซึ่งคำว่าเข็มขัดเนี่ยหมายถึงเส้นทางทางบกสำหรับการขนส่งทางบกแล้วก็ทางรางเรียกว่าเข็มขัดเศรษฐกิจเส้นทางสายไหมนะครับ ส่วนคำว่าถนนนั้นหมายถึงเส้นทางทางทะเล หรือว่าเส้นทางสายไหมทางทะเลนะครับ ซึ่งมีการบรรจุในรัฐธรรมนูญแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยโครงการทั้งหมดเหล่านี้นะครับ คาดว่าจะเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง ซึ่งเป็นประจวบเหมาะกับการครบรอบ หนึ่งร้อย ปีการก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับสำหรับใครที่นึกภาพไม่ออกนะครับว่าโครงการนี้ใหญ่แค่ไหน ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าโครงการนี้เนี่ยโคตรใหญ่เลย จากภาพนะครับเราจะเห็นได้ว่าเส้นทางที่ออกจากประเทศจีนนั้นครอบคลุมเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกแล้วนะครับ เรียกได้ว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ประเทศจีนนั้นจะยึดครองโลกก็ดูจะไม่ผิดซะทีเดียวนะครับ เส้นทางหลักๆที่เรารู้จักกันดีก็คงเป็นสายรถไฟความเร็วสูงไทยจีนนะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทาง China Indo China Corridor นะครับ เส้นทางนี้เนี่ยก็เริ่มจากตอนใต้ของประเทศจีนนะครับ ลากผ่านมาที่ประเทศลาว และเข้าทางภาคอีสานของไทยนะครับ ผ่านมาภาคกลางมากรุงเทพ ลงใต้นะครับ ไปประเทศมาเลเซียบรรจบที่ประเทศสิงคโปร์ จากเส้นทางทางบกแล้วนะครับ ก็ยังมีเส้นทางทางน้ำ ซึ่งออกจากท่าเรือเซี่ยงไฮ้นะครับ ก็จะมาผ่านประเทศบรูไน ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศศรีลังกานะครับ ซึ่งประเทศจีนนั้นก็ได้มีการลงทุนในโครงการท่าเรือน้ำลึกหลายโครงการนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ยิงตรงไปทวีปแอฟริกานะครับ เพื่อขึ้นไปที่คลองสุเอซ จากนั้นเนี่ยออกทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งไปเชื่อมต่อที่ทวีปยุโรปนะครับ ยังดูดีกันเลยทีเดียวนะครับและนอกจากนี้ประเทศจีนก็ยังใจดีในการจัดหาเงินกู้ให้กับประเทศต่างๆ แล้วก็มีการสนับสนุนทรัพยากรต่างๆ เพื่อใช้ในการก่อสร้าง เช่น วัสดุจากประเทศจีน วิศวกรผู้ควบคุมงานจากประเทศจีน รวมถึงบริษัทรับเหมาจากประเทศจีน แล้วก็มีการจัดหารถไฟจากประเทศจีนด้วยเช่นกันนะครับ ดูเหมือนว่าประเทศจีนนั้นจะใจดีทีเดียวเลยนะครับ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้น เกิดจากว่าบางประเทศนั้นอาจจะไม่ได้มีความจำเป็นที่ต้องก่อสร้างโครงการใหญ่โตเหล่านั้นเนื่องจากขนาดเศรษฐกิจที่เล็กและไม่คุ้มทุนในการก่อสร้างนะครับและยิ่งโครงการไหนนะครับที่จะเป็นต้องกู้เงินจากประเทศจีนนั้นก็ต้องขอบอกว่าอัตราดอกเบี้ยนั้นไม่ใช่ถูกๆนะครับโดยของจีนนั้นเฉลี่ยอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่า สี่ เท่าเมื่อเทียบกับอัตราดอกเบี้ยที่ได้จากประเทศญี่ปุ่นหรือว่าสหภาพ อี ยู นะครับอีกประการหนึ่งก็คือจีนตั้งเงื่อนไขในการค้ำประกันเงินกู้ที่ค่อนข้างซับซ้อนและหากไม่พิจารณาให้ดีอาจจะเกิดการเสียเปรียบขึ้นได้นะครับดังเช่นกรณีหนี้แลกหุ้นในบริษัทตัวอย่างนี้นะครับเกิดขึ้นกับประเทศศรีลังกาแล้วก็สปป.ลาวมาแล้วนะครับในส่วนของบริษัทของลาวนั้นบริษัทจีนเข้าถือครองหุ้นในการไฟฟ้าลาวหลังจากบริษัทลาวไม่สามารถชำระหนี้ให้จีนได้นะครับในโครงการก่อสร้างเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำส่วนประเทศศรีลังกานั้นประเทศจีนก็ได้มีการเข้าควบคุมท่าเรือน้ำลึกที่ประเทศศรีลังกาเนื่องจากไม่สามารถชำระหนี้ได้เช่นกันนะครับเห็นไหมครับว่าโครงการเหล่านี้มีดีก็มีเสียซึ่งจะต้องพิจารณาให้ดีนะครับก็จากการที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับก็พบว่าประเทศในเพื่อนบ้านอาเซียนของเรานั้นติดกับดักหนี้ประเทศจีนกันเกือบหมดทุกประเทศเลยยกเว้นอยู่สองประเทศนะครับเราไปดูอันดับหนึ่งกันดีกว่าว่าประเทศไหนนั้นติดหนี้ประเทศจีนมากที่สุดอันดับหนึ่งนะครับก็คือประเทศลาวติดหนี้ประเทศจีนประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับหรือประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมาจากโครงการรถไฟความเร็วสูงจีนลาวความยาว หนึ่งพันสามสิบห้า กิโลเมตรนะครับ อันดับสองนะครับก็คือเพื่อนบ้านของเราประเทศกัมพูชานะครับติดหนี้พญามังกรประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านหรือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับโดยมาจากโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานภายในประเทศรวมถึงโครงการอสังหาริมทรัพย์ในสีหนุวิลล์นะครับ อันดับสามนะครับก็คือประเทศบรูไนนะครับเศรษฐีน้ำมันอาเซียนประเทศนี้ติดหนี้ประเทศจีนประมาณ หกหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านบาทหรือประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แม้ว่าใครจะบอกว่าบรูไนเป็นเศรษฐีน้ำมันนะครับแต่ใครจะรู้ว่ามันจะขุดน้ำมันไปได้อีกแค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้นเรื่องนี้คนบรูไนรู้ดีนะครับก็เลยมีการพัฒนาโครงการระเบียงเศรษฐกิจบรูไนกวางซีขึ้นแล้วก็มีการก่อสร้างโรงกลั่นน้ำมันและนิคมอุตสาหกรรมปิโตรเคมีมูอาลาเบซาซึ่งจีนหนุนหลังอยู่นอกจากนี้ก็มีการลงทุนท่าเรือมูอาลาคอนเทนเนอร์เทอร์มินอลนะครับซึ่งเป็นท่าเรือใหญ่ที่สุดของบรูไนตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วจากนั้นนะครับบริษัทจีนยังได้ลงทุนในภาคการสื่อสารและโทรคมนาคมรวมถึงภาคการเกษตรของรัฐสุลต่านแห่งนี้ด้วยนะครับอันดับสี่นะครับก็คือประเทศเมียนมาเพื่อนบ้านของไทยนะครับติดหนี้แดนมังกรประมาณ สามแสน ล้านบาทหรือประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับ ก็ต้องบอกว่าหนี้ส่วนใหญ่นะครับเป็นหนี้จากประเทศญี่ปุ่นมากที่สุดนะครับส่วนจีนนั้นเป็นเจ้าหนี้อันดับสองโดยเงินกู้ทั้งหมดนั้นถูกนำไปใช้ในกระทรวงไฟฟ้าและพลังงานมากที่สุดนะครับลงลงมาก็เป็นกระทรวงขนส่งและการสื่อสารกระทรวงการก่อสร้างและกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับเงินส่วนใหญ่นะครับก็จะถูกนำไปใช้ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศแบบบูรณาการนะครับเช่นโครงการท่าเรือเจ้าผิวหรือว่าโครงการเขื่อนมิสโตนเป็นต้นนะครับอันดับห้านะครับก็คือประเทศเวียดนามเพื่อนบ้านสุดเลิฟของไทยนะครับติดหนี้จีนสูงถึง ห้าแสนห้าหมื่น ล้านบาทแต่อยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับ โดยเพื่อนบ้านของเรานั้นก็เป็นหนึ่งในลูกหนี้จีนเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเช่นถนนและก็ทางรถไฟของตนเองทั้งอัปเกรดของเดิมและก่อสร้างใหม่โดยจะเปลี่ยนความกว้างของรางรถไฟเป็น หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตรเหมือนมาตรฐานจีนแดงเพื่อเชื่อมโยงกับโครงการ บี อาร์ ไอ นะครับนอกจากนี้ยังมีการสร้างถนนสายแรกร่วมกันด้วยระหว่างด่านลาวกายฮานอยไฮฟอมเข้าไปในฐานเหอโขภายในเขตปกครองตัวเองกวางซี่จ้วงของจีนนะครับทำให้การค้าขายของจีนและเวียดนามนั้นพุ่งขึ้นอย่างกับนาซาปล่อยจรวดและแผนการใหญ่ของเวียดนามตอนนี้นะครับคือต้องการเชื่อมต่อกับจีนผ่านสามด่านใหญ่ด่านแรกนะครับเชื่อมต่อจากหนานหนิงพิงเสียงฮานอยด่านที่สองนั้นเชื่อมต่อฟางเชิงกังตงฉินไฮฟอมฮานอยด่านสุดท้ายเชื่อมระหว่างลาวไกฮานอยและไฮฟอมนะครับปลอนะครับโครงการรถไฟฟ้าสายแรกของเวียดนามก็ใช้บริการจากประเทศจีนเช่นเดียวกันนะครับสิบสามกิโลเมตรสิบสามสถานีและก่อสร้างสิบสามปีนานไหมครับต่อเนื่องมาอันดับเจ็ดเลยนะครับประเทศมาเลเซียเพื่อนบ้านทางใต้ของเราติดหนี้จีนสูงถึง สามแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทนะครับแต่คิดเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ก็เช่นเดิมนะครับกับโครงการ บี อาร์ ไอ ที่จีนเข้ามาลงทุนโดยมีการเร่งก่อสร้างนิคมอุตสาหกรรมกวนตันจีนมาเลเซียแล้วก็นิคมอุตสาหกรรมริมฝั่งทะเลมะละกาจีนนะครับโครงการรถไฟหลายโครงการรวมถึงโครงการวางท่อก๊าซอีกหลายโครงการด้วยเช่นกันนะครับ อันดับแปดนะครับก็คือประเทศอินโดนีเซียเพื่อนรักของเรานะครับติดหนี้จีนสูงถึง แปดแสนสองหมื่น ล้านบาทซึ่งคิดเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับแน่นอนต้องเป็นโครงการรถไฟความเร็วสูงสายแรกของประเทศสายจาการ์ตาบันดุงความยาวหนึ่งร้อยสี่สิบสองกิโลเมตรนะครับซึ่งใช้ระบบจากประเทศจีนต่อมานะครับในอันดับเก้าก็คือประเทศฟิลิปปินส์นะครับมีหนี้จีนค่อนข้างน้อยนะครับเพียงแค่ สี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทเท่านั้นหรือคิดเป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เนื่องจากโครงการเป็นโครงการอัปเกรดเสียส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มีโครงสร้างพื้นฐานที่มาเป็นแพ็กเกจในสมัยประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ซึ่งมีการเจรจาต่อรองอย่างเข้มข้นเช่นเดียวกับไทยนะครับทำให้ประเทศนี้เป็นหนี้จีนค่อนข้างน้อยส่วนสองประเทศที่ผมแจ้งไปข้างต้นว่าไม่มีหนี้สินหรือว่ากับดักหนี้ของประเทศจีนเลยนั่นก็คือประเทศไทยของเราและประเทศสิงคโปร์นะครับซึ่งนักวิเคราะห์ในต่างประเทศนะครับก็ได้มีการวิเคราะห์อย่างน่าสนใจว่า การเจรจาต่อรองของไทยนั้นแตกต่างจากประเทศอื่นค่อนข้างมาก ส่วนหนึ่งนะครับ เนื่องจากไทยเรานั้นมีเงินภายในประเทศมากพอที่จะดำเนินโครงการต่างๆด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องกู้จากประเทศจีน รวมถึงไทยนั้นถือว่าเป็นประเทศที่มีศักยภาพในการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่นะครับ แทบจะครบหมดทุกประเภทตั้งแต่อาคารสูงสะพานขนาดยักษ์เขื่อนอุโมงค์สนามบินโรงไฟฟ้ารถไฟฟ้าใต้ดินบนดินและยังมีศักยภาพไปรับงานในต่างประเทศอีกด้วยถือเป็นหนึ่งในชาติเอเชียที่มีศักยภาพการก่อสร้างเทียบเท่าญี่ปุ่นเกาหลีใต้และไต้หวันนะครับขาดแต่รถไฟความเร็วสูงซึ่งเรายังไม่เคยมีโน้ตฮาวมาก่อนในการเจรจาที่ผ่านมานะครับฝ่ายจีนจะขอลงทุนมากกว่าไทยรวมถึงเงื่อนไขต่างๆเช่นการบริหารพื้นที่สองข้างทางรถไฟการจัดการเดินรถรวมถึงส่วนแบ่งค่าโดยสารจนได้ข้อสรุปว่าไม่เอาไทยลงทุนเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่จะให้จีนนั้นรับผิดชอบในส่วนของการออกแบบควบคุมงานและระบบการเดินรถโดยมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับไทยซึ่งถือว่าเป็นเงื่อนไขที่ล้ำค่าที่สุดนะครับเฟสแรก สามจุดห้า กิโลเมตรนั้นเป็นโครงการนำร่องที่กลางดงถือว่าเป็นครั้งแรกที่ไทยรู้ว่าความรถไฟความเร็วสูงของจีนนั้นก่อสร้างอย่างไรเอาจริงๆจีนไม่เคยให้ใครแบบนี้มาก่อนนะครับต้องเรียกได้ว่าเป็นมหามิตรเพราะว่าโนว์ฮาวแบบนี้ฝรั่งมังค่าไม่มีหลุดไม่มีกระเด็นแน่นอนแต่จีนบอกหมดทุกขั้นตอนแม้กระทั่งทรายผสมอย่างไรในแต่ละชั้น เมื่อวิศวกรไทยคูรักพักจำจนขึ้นใจแล้วทีนี้จะเอากี่เส้นเอากี่สายเงินมางานเดินขอให้บอกมาครับอย่างที่แอดมินบอกไปว่าไทยจะทำอะไรแต่ละอย่างนั้นค่อนข้างรอบคอบจนตกผลึกผลที่ได้ก็จะเห็นนะครับว่าโครงการขนาดใหญ่ในไทยนั้นเงินที่นำมาก่อสร้างมาจากภายในประเทศ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นทำให้เพื่อนบ้านอาเซียนรวมถึงประเทศต่างๆที่ประเทศจีนเข้าไปลงทุนนั้นอิจฉาตาร้อนกันมากๆนะครับเพราะว่าการผิดนัดชำระหนี้นั้นหมายถึงต้องการมีการเสียทรัพยากรของประเทศเพื่อชำระหนี้หรือตามสัญญาการปรับโครงสร้างหนี้ซึ่งไทยเองนั้นก็มีคติที่สั่งสอนมาแต่บรรพบุรุษว่าต้องรักษาประเทศให้คงอยู่เป็นอันดับแรกนะครับส่วนความเห็นไม่เฉพาะของเพื่อนบ้านของเรานะครับแต่เป็นความเห็นของคนทั้งโลกต่างประหลาดใจมากที่ไทยมีโครงการเมกะโปรเจกต์หลายโครงการสามารถก่อสร้างได้อย่างรวดเร็วยกเว้นรถไฟความเร็วสูงนะครับต่างนึกว่าไทยนั้นกู้เงินจากจีนหรือว่าบริษัทจีนเป็นคนก่อสร้างและคิดว่าไทยนั้นน่าจะเป็นประเทศที่ติดหนี้จีนมากที่สุดนะครับหรืออาจจะโดนคนจีนนั้นยึดประเทศได้เลยทีเดียวแต่พอชาวเน็ตหลายคนทั้งไทยและเทศได้มีการออกมาบอกว่าโครงการของไทยนั้นใช้เงินในประเทศทั้งหมดและผู้รับเหมานั้นก็เป็นคนไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้ไทยนั้นเป็นอิสระทางการเงินของประเทศจีนเมื่อดูทุนสำรองระหว่างประเทศของไทยแล้วอยู่ที่อันดับ สิบสาม ของโลกอันดับ แปด ของเอเชียและอันดับ สี่ ของประเทศที่มีรายได้ปานกลางถึงสูงแสดงให้เห็นว่าด้านการเงินและการคลังของไทยนั้นอยู่ในระดับที่แข็งแกร่งสุดๆจนเพื่อนบ้านของเราเองนั้นอาปากค้างมานักต่อนักแล้วครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ชอบกันไหมครับกดติดตามคลิปดีๆและจิ้มที่กระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันได้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้ผมก็ต้องขอบอกว่ายังมีภาคต่อนะครับซึ่งจะเกี่ยวเรื่องกับเงินทุนสำรองระหว่างประเทศแล้วก็ระบบต่างๆในประเทศไทยนั้นซึ่งปัจจุบันนั้นก็ต้องถือว่าอยู่ในแนวหน้าระดับโลกกันแล้วนะครับส่วนจะเป็นเรื่องใดก็ขอให้ติดตามชมในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ